وين أيامنا وين وين قضيناها، راحت بغمضة عين، يا محلى ذكراها.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาความปราณีความจำเริญจากจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่
في
ท่านพี่น้องที่กำลังรับชมรายการ ผู้ก่อตั้งพบพี่น้องมุสลิมของวันเสาร์ที่ แปด
الجمعة بصيام من بين سائر الأيام
เดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้า
إلا أن يكون في صوم
สิบหกนะครับ ก็
يصومه أحدكم.
หน้าที่ของผมเหมือนเดิมพี่น้องทุกวันเสาร์ก็จะมา รายงานให้พี่น้อง
أيها الإخوة المؤمنون في كل مكان،
ทราบความคืบหน้า ความ สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับ ที เอ็ม ทีวี
قبل
มูลนิธิฮัมซะห์
أن نواصل معكم جاءتني الإشارة
โรงเรียนศาสนูปถัมภ์ แล้วก็โครงการต่างๆที่เรา
بصعود إمام وخطيب المسجد الحرام فضيلة الشيخ صالح بن حميد ليؤم الناس،
จะเดินไป เมื่อครั้งที่แล้วผม สัปดาห์ที่แล้วผมก็ไป
والأذان يرفعه فاروق خضراوي.
ประเทศอินเดียมามาแจ้งให้พี่น้องเรื่องความคืบหน้า ว่าเมื่อเรา จัดการเรื่อง ห้องเย็นแล้ว บริษัท Freight Forwarder ที่กำลังที่ที่จะต้องเคลียร์ สินค้าที่เราจะส่งเข้าไปส่งค้าก็คืออาหาร คอนเทนเนอร์แรกที่จะไปประเทศอินเดียนะครับ ก็ รายงานต่อไปเรื่องของสามสมุทรเลยนะครับสามสมุทรก็นั่นแหละครับเรื่องอาหารแช่แข็งสามสมุทรวันที่ยี่สิบห้านี้กับยี่สิบหกนะครับผมกับทีมงานของสามสมุทรและท่านอารีเพนและคุณอุรวะจะไปที่ประเทศลาวจะเดินทางไปวันที่ยี่สิบห้า จะพบ จะไปพบกับลูกสาวของประธานาธิบดี ของประเทศลาวนะครับซึ่งท่านสนิทสนมกับทีมงานของท่านอารีเพนท่านอารีเพนก็คืออดีต รัฐมนตรีช่วยกระทรวงศึกษานะครับซึ่งทำผลงานดีพอสมควรนะครับสำหรับนักการเมืองคนหนึ่งซึ่งเป็นสสมาหลายสมัยแล้วก็เป็น รัฐมนตรีช่วยการศึกษากระทรวงศึกษาเมื่อประมาณสัก สัก ห้าหกปีที่แล้วนะครับพี่น้องก็ผมจะไปกับท่านอารีเพนเพราะท่านอารีเพนกับทีมงานรู้จักลูกสาวของประธานาธิบดีของประเทศลาว สนิทสนมกันพอสมควร ก็จะไปคุยเรื่องสินค้าสามสมุทรนะครับจะให้ท่านอำนวยความสะดวกหรือว่าจัดหาคนสั่งซื้อหรือว่าเป็นตัวแทนให้กับโรงงานสามสมุทรหรืออาหารทะเลแช่แข็งอาหารสำเร็จรูปทะเลแช่แข็งเข้าในประเทศลาวสิ่งดีในประเทศลาวคือพี่น้องลาวนั้น ไม่มีทะเล เพราะฉะนั้นเรื่องอาหารทะเลเรื่องกุ้งเรื่องปูเรื่องลูกชิ้นเรื่องอะไรกันแล้วก็แต่ที่เป็นอาหารทะเลเขาก็ต้องการแต่แน่นอนเรามีอาหารทะเลแช่แข็งซึ่งสำเร็จรูปแล้วเราก็จะเอาไปแนะนำแล้วก็ให้ประเทศลาวนั้นหรือว่าลูกสาวของประธานาธิบดีของประเทศลาวนั้นช่วยอำนวยความสะดวกแม้กระทั่งอาจจะเป็นคนรับซื้อ เอาไปจัดจำหน่ายในประเทศลาวเองก็เป็นไปได้อินชาอัลลอฮ์นะครับนี่คือความคืบหน้า อันต่อไปหลังจากท่าน หลังหลังจากพวกเรากลับมานะครับ ก็ ตั้งแผนงานว่าต้นต้นเดือนหน้าต้นเดือนจูน จะไปที่ประเทศอินโดนีเซีย ถามว่าไปประเทศอินโดนีเซียทำไมก็งานลักษณะเดียวกันคือ จะทีมท่านอาริเพนรู้จักกับประธานขององค์กรชื่อมุฮัมมัดียะห์ ที่ในอินโดนีเซียนะครับอันนี้เป็นองค์กรใหญ่และมี เขาเรียกภาษาอังกฤษเขาเรียก influential พอสมควรหมายความว่ามี connection ใหญ่โตมากเขามีองค์กรนี้มีสมาชิกอยู่ สามสิบล้านชีวิตนะครับ เป็นทั้งนักการเมืองเป็นทั้งนักพ่อค้าเป็นทั้งโต๊ะครูสอนศาสนาแล้วท่านอาริเพนนั้นรู้จักคุ้นเคยกับ หัวหน้าขององค์กรนี้ดีพอสมควรงั้นเหตุผลที่เราไปก็คือ เอ่อ เพื่อที่จะไป คุยเรื่องการค้าการขายของแน่นอนอาหารสามสมุทรนะครับอาหารแช่แข็งของสามสมุทรนะครับแล้วก็มีอย่างอื่นด้วยนะมีอาจจะมีน้ำตาลอาจจะมี บะหมี่ซัมซัมบะหมี่ซัมซัมเกือบเสร็จแล้วนะครับก็คิดว่าน่าจะเสร็จภายในไวๆนี้มีน้ำตาลมีบะหมี่ซัมซัมมีปลากระป๋องก็ สี่ห้า รายการแล้วเราก็จะไปกันเป็นทีมเพื่อที่จะทำการค้านี่คือเป้าหมาย ใหญ่พอสมควรที่เราตั้งไว้นะครับ ถ้าเรามีท่านอาริเพนแล้วก็มี รัฐมนตรีที่เป็นมุสลิมหรือสสที่เป็นมุสลิมแล้วมาช่วยแนะนำงานในลักษณะนี้การค้า มาอำนวยความสะดวก เกี่ยวกับการทำการค้านี่ครับพี่น้องอินชาอัลลอฮ์ตลาดจะเปิดกว้างพอสมควร นี่เล่าให้ฟังในประเทศมาอินโดนีเซียนะครับบรูไน นัดจะมาพบผมวันที่ยี่สิบสี่เดือนนี้นั่นหมายความว่า ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ทีมงานใหญ่ของเรา จะไปลงที่ ที่มัสยิดสุลต่านสุไลมานชาเขาหัวแดงนะครับที่จะไประดมทุนจัดงานเอาความรู้ไปให้กับพี่น้องจากโต๊ะครูของเรานะครับก็จะมีท่านอาจารย์มุสตาฟาอยู่เป็นสุขมีอาจารย์อินยาสนาคนาวามีอาจารย์ยูซุฟพงกาวีมีอาจารย์ซิดดีกมุฮัมมัดซาอิดในคืนวันที่ยี่สิบสองแล้วคืนวันที่ยี่สิบสามก็จะมีอาจารย์ฟาริดเฟนดี้จะมี อาจารย์อะห์มัดข้อพิทักษ์แล้วก็จะมีอาจารย์วาเฮดหวังประโยชน์ในคืนที่ยี่สิบสามเป้าหมายของงานนั้นก็คือแน่นอนระดมทุนนะครับเพื่อ หาเงิน จ่ายค่าที่ดินของมัสยิดสุลต่านสุไลมานชา ที่จะถูกยึดแล้วทางกองทุนอิสลามออมทรัพย์อิสลาม ที เอ็ม ที วี ให้เงินเขายืมไปก่อนสองล้านบาทพี่น้อง เอ่อ การช่วยเหลือนั้นหลั่งไหลเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับเมื่อสามวันที่แล้วผมพับพบ ได้คุยและได้พบกับท่านอิหม่ามฮานาฟีหรือว่าคุณชาวลิต พินสุวรรณนี่นะครับแกบอกว่าขณะนี้เงินในบัญชีณวันนั้นเนี่ยสี่แสนกว่าบาทเข้าไปแล้วนะครับวันนี้อาจารย์ยูซุฟวันนี้มีหลายคนเดินเอามาให้เราก็ใส่ซองไว้นะครับแล้วมีคนรับซองไปพอสมควรก็อินชาอัลลอฮ์เชิญชวนพี่น้องนะครับไปงานของวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามที่มัสยิดสุลต่านสุไลมานชาเพื่อที่จะไประดมทุนและไปเจอกันแล้วก็ระดมทุนนะครับมี เอ่อมามาเช้านี้กะยะ เมื่อวานเช้านะครับกะยะโทรมาบอกว่าให้ไปพักที่บ้านแกจะมารับที่สนามบินทีมงานทั้งหมดของทาง ที เอ็ม ที วี นะครับแล้วก็จะรับเลี้ยงดูอาหารอย่างดีก็ขอบคุณกายะนะครับที่เชิญแล้วเราก็คงจะไปรบกวนตามที่ท่านท่านเชิญก็ทุกคนก็คงจะมีความสุขแล้วนะครับจะอาหารอร่อยอร่อยที่กายะเคยเลี้ยงพวกเราก็คงจะได้รับทานอาหารอร่อยเช่นเดิมนะครับขอบคุณมากญะซากุมุลลอฮุค็อยรอน เล่าต่อถึง เรื่องบรูไนก็หลังจากงานยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่พวกเราจะเดินทางกลับมายี่สิบสี่เป็นวันศุกร์นะครับทีมยาวทั้งหมดก็จะเดินทางกลับมากรุงเทพแล้วก็มาละหมาดกันที่เดิมนะครับมัสยิดเราโรงเรียนศาสนูปถัมภ์ แล้วหลังจากนั้นผมนัดไว้บ่ายสองโมงทางบรูไนก็จะเข้ามานะครับพี่น้องบรูไนนี่เข้าไปที่มัสยิดสุลต่านสุไลมานชาแล้วแล้วก็ไปเห็นทางเดินไปเห็นเสาบังแล้วก็ซุ้มต่างๆหลายที่ก็เสนอความช่วยเหลือเข้าไปแล้วอัลฮัมดุลิลละห์นะครับท่าน แล้วก็มีทางบางกอกน้อยบางอ้อผมได้ยินว่าส่งเงินเข้าไปช่วย จำนวนพอสมควรยะซากุมุลลอฮุคอยรอนครับนี่คือการร่วมมือของพี่น้องมุสลิมที่จะทำให้ มัสยิดสุลต่านสุไลมานชานั้นอยู่รอดปลอดภัยจากการถูกยึดนะครับแต่แน่นอนสิ่งที่เราต้องการก็คือเราต้องการ เอามัสยิดนั้นเป็นแหล่งเผยแพร่สุนนะห์ กิตาบุลลอฮ์สุนนะห์ บำบัดเด็กที่ติดยาเสพติดให้ความรู้เกี่ยวกับ เรื่องหลายๆอย่างการงานอะไรต่างๆทุกอย่างเราอยากจะให้เกิดขึ้นเราอยากจะเอาตรงนั้นเป็นแหล่งพัฒนาสังคมและช่วยเหลือสังคมในโอกาสต่อไปนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับก็พบกันวันที่ยี่สิบสองว่าวันที่ยี่สิบสามนี่ถึงเรื่องบรูไนแล้วนะครับพี่น้องผมมีลิสต์ยาวพอสมควรแจ้งให้พี่น้องทราบว่าผมไม่แน่ใจว่าผมเคยแจ้งให้พี่น้องทราบหรือเปล่าว่า เรา เข้าไป เอ่อเสนอ เอ่อเพื่อที่จะประมูลการจัดส่งอาหารขึ้นรถไฟของประเทศไทย ข่าวดีนะครับ ได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับเขายอมรับสามสมุทรให้เป็นซัพพลายเออร์ขึ้นรถไฟนะครับจำนวนเงินผมไม่แน่ใจ สามสี่ร้อยล้านหรือ สองสามร้อยล้านประมาณนั้นวันอังคารนี้ทีมงานของการรถไฟจะเข้าไปตรวจโรงงานของสามสมุทรนะครับเพราะงั้นนั่นคือการเดินหน้าของสามสมุทรเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้น พี่น้องมาเลเซีย ผมมีเพื่อนซึ่งตั้งบริษัทอยู่ผมถือหุ้นไว้เล็กน้อยที่ในมาเลเซียเนี่ยนะครับจะเข้ามาเขาทำงานทัวร์นะครับพี่น้องก็ทราบดีว่าผมทำงานทัวร์เพราะงั้นเพื่อนผมในมาเลเซียก็ทำงานทัวร์อยากจะปลีกตัวออกมาแล้วทำธุรกิจสามสมุทร เขาจะพาเพื่อนมุสลิมอีกคนหนึ่งมาซึ่งให้ความสนใจในการที่จะกระจาย อาหาร product ของสามสมุทรในประเทศมาเลเซียนี่ก็คือเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งหลังจากงาน เสร็จแล้ว ที่เขาหัวแดงนะครับก็คือหลังจากงานระดมทุนที่ สำหรับมัสยิดสุลต่านสุไลมานชาก็คิดว่าไปปลายเดือน ทีมงานการตลาดรวมทั้งท่านอิหม่ามฮานาฟีด้วยนะครับจะเข้าไปมาเลเซียจะใช้รถเข้าไปแล้วเข้าไปเยี่ยมพบปะพี่น้อง ร้านอาหารต้มยำกุ้งพี่น้องคงเคยได้ยินในมาเลเซียเนี่ย มีร้านอาหารต้มยำกุ้งมากมายมหาศาลแล้วคนมาเลเซียเนี่ยชอบไปกินอาหารแล้วก็ที่เขาเรียกว่าร้านต้มยำกุ้งซึ่ง ซึ่งมีข่าวว่าส่งเงินกลับเข้ามาในประเทศ ก้อนโตใหญ่มหาศาลพอสมควรตอนนี้เขาบอกว่าในมาเลเซียนั้นร้านต้มยำกุ้งที่มีพี่น้องมุสลิมของประเทศไทยเนี่ย เข้าไปขายเนี่ยเขาบอกมาประมาณ สองหมื่น ร้าน เป้าหมายของเราที่จะเข้าไปในปลายเดือนนี้หลังจากจัดงานแล้วนะครับก็นั่นนั่นหมายความว่าหลังจากเว้นเว้นว่างงานที่โรงแรมเอ่อที่ที่ที่มัสยิดแล้วสัก สี่ห้า วันให้หลังก็จะเดินทางไปมาเลเซียใช้รถเข้าไป เพื่อไปเอาอาหารสามสมุทรไปแนะนำแต่สิ่งเป้าหมายที่เราคิดอยู่อย่างเดียวตอนนี้ก็คือเอาลูกชิ้นปลาที่อร่อยมากของสามสมุทร ไปแนะนำให้กับร้านต้มยำกุ้งนี้นะครับเพราะเขาจะใช้ ส่วนกับผสมก็มี อะไรนะไอ้ ลูกชิ้นลูกชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้งของเราที่มีอยู่เพราะฉะนั้น เป้าหมายของเราก็คือว่าถ้าเราไปหนึ่งร้านให้เขาใช้ให้เขาซื้อเราหนึ่งกิโล พี่น้อง หักสิบร้านก็คือสิบกิโล ถ้าร้อยร้านก็คือร้อยกิโล ถ้าหมื่นร้านก็คือหมื่นกิโลพี่น้องลองคิดดูหมื่นร้านเราไปพบเขา แล้วก็ใช้ในเวลากี่เดือนก็ไม่ทราบแล้วครับสมมติเราไปคบพบทั้งหมดสองร้อย สองพันเออสองหมื่นร้านเมื่อสองหมื่นหมื่นร้านร้านละหนึ่งกิโลนั่นหมายความว่าสองหมื่นกิโลกรัมต่อวันนะครับเราก็หวังว่าร้านต้มยำกุ้งเนี่ยเขาจะใช้ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้งของสามสมุทรเนี่ยนะครับไปเป็นส่วนประกอบของสาปรุงอาหารในร้านของเขาเราแค่ตั้งไว้ว่าวันละหนึ่งกิโลวันละหนึ่งกิโลสองหมื่นร้านนั่นหมายความว่า สองหมื่น กิโล วันละ สองหมื่น กิโลพี่น้องเอาพันหารเข้าไปมันประมาณสองร้อยตันนะครับ ลองคิดดู จำนวนมหาศาลจริงๆก็นี่คือตัวเลขที่เราคิดออกมาเราอาจจะเจอสักพันร้านก่อนก็พันกิโลก่อนพันกิโลก่อนก็คือ หนึ่งพัน หนึ่งตัน คอนเทนเนอร์หนึ่งสามารถที่จะบรรจุได้ประมาณสามสิบสามตัน เพราะฉะนั้น ถ้าหากเราหนึ่งคอนเทนเนอร์เข้าไปทุกวันเอาสามสิบสามตันก็คือสามร้อยสามสิบล้านก็คือ จำนวนนี้เราก็เราก็น่าจะได้หรือว่า สามพันสามร้อย ล้านเราก็น่าจะได้ประมาณวันละหนึ่งคอนเทนเนอร์หนึ่งคอนเทนเนอร์พี่น้องผมอธิบายให้พี่น้องฟังแล้วหนึ่งคอนเทนเนอร์เป็นเงินกำไรพอสมควรก็นี่คือแผนงานที่ทำให้กับ สามสมุทรพี่น้องที่เพิ่งจะเปิดมาฟังรายการนี้อาจจะยังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะเขาคุยเรื่องอะไรกันสามสมุทรสามสมุทรนั้นมาจากไหนสามสมุทรนั้นเป็นเป็นส่วนหนึ่งของการลงทุนจากกองทุนออมทรัพย์อิสลาม ที เอ็ม ที วี นะครับพี่น้องเล่าให้ฟังนิดหนึ่งเพื่อที่จะ มันจะได้ต่อเนื่องกันได้ก็คือกองทุนออมทรัพย์อิสลาม ที เอ็ม ที วี นั้นตั้งมาเมื่อประมาณหนึ่งปีกับสี่เดือนกับห้าเดือนหนึ่งปีกับห้าเดือนนะครับเดือนธันวาก่อนนู้นปีห้ สี่ แล้วก็มาปีห้าห้าเราปิดกองทุนที่เจ็ดสิบล้าน เราเอาเงินเจ็ดสิบล้านนั้นไปลงทุนเราได้กำไร มาและเอามาปันผลเราได้กำไรมาปันผลหักค่าใช้จ่ายแล้วนะครับได้มา สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เราก็หารสอง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่งให้ ที เอ็ม ที วี เพื่อบริหารจัดการรักษา ที เอ็ม ที วี ให้เดินไปได้ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่งคืนให้กับพี่น้องเขาเรียกว่าเงินปันผลเพราะงั้นเราปันผลเมื่อปลายปีที่เมื่อสิ้นปีที่แล้วประมาณวันมกราเราก็ปันผลให้พี่น้องที่เอาเงินไปลงทุนกับเราเจ็ดสิบล้านหลังจากนั้นเราก็เริ่มระดมทุนใหม่จนถึงร้อยล้านวันที่สิบห้าเดือนกุมภาพันธ์ได้เราเราได้รับเงิน ร้อยล้านครบสมบูรณ์ สิบหกกุมภาพันธ์เราตั้งกองทุนใหม่เขาเรียกว่ากองทุนร้อยล้านที่สองกองทุนละหนึ่งแสน ขณะนี้ณวันที่ สิบเจ็ดสิ้นวันที่สิบเจ็ดเดือนห้าพฤษภาก็คือเมื่อวานนี้นะครับ มีกองทุนอยู่สี่ห้าร้อย เอ่อห้าร้อยห้าร้อยตอนนี้ห้าร้อยสิบเอ็ด ห้าร้อย ห้าร้อยสิบหกกองทุน พี่น้องนั่นคือจำนวนกองทุนที่ขยับขึ้นมาห้าร้อยสิบหกกองทุนถ้ากองทุนละหนึ่งแสนนั่นก็หมายความว่า ห้าสิบเอ็ดล้านหกแสน สิบหกกุมภาพันธ์ถึงสิบเจ็ดพฤษภาคม สี่เดือน เราได้เงินมาอีกพี่น้องก็ ห้าสิบเอ็ดล้าน เอ่อห้าสิบเอ็ดล้านหกแสนบาทนี่คือความ สวยสดงดงามของกองทุนเราเอาไปทำอะไรล่ะครับเงิน จำนวนนี้ส่วนหนึ่งเก็บไว้เพื่อจ่ายสามสมุด ส่วนหนึ่งให้ โรงงานให้มัสยิดสุลต่านสุไลมานชาเขายืมไปสองล้านยี่สิบสี่เราได้คืนแน่อินชาอัลลอฮ์นะครับสองล้านนั่นหมายความว่าเรารักษามัสยิดไว้ได้เรียบร้อยแล้วพอเราได้รับบริจาคมาเราก็รับเงินของเราคืนมา ได้บุญไหมครับได้บุญแล้วพี่น้องที่เอาเงินของพี่น้องมาลงกองทุนมูดอรบะห์มองกองทุนออมทรัพย์อิสลาม ที เอ็ม ที วี ก็ได้บุญตามไปด้วยนั่นคือซอดะกอฮ์ยาริยะห์เพราะเราสร้างมัสยิดเรารักษามัสยิดไว้ไม่ให้ถูกยึด อันที่สองจำนวนประมาณยี่สิบกว่าล้านพี่น้องผมเช็คเมื่อวานนี้กับป้าใช้เงินไปยี่สิบสี่ล้าน วันพุธหน้าต้องจ่ายอีกหนึ่งล้านห้าเอาว่าเงินจำนวนนี้เนี่ย ยี่สิบสี่ล้านได้เงินสดๆมาจริงๆจากพี่น้องที่บริจาคเข้ามาคิดว่าประมาณ หกเจ็ด ล้านบาทเท่านั้นนะครับ ที่เหลือเขายืมจากกองทุนออมทรัพย์อิสลาม ที เอ็ม ที วี มาให้สร้างตึกเจ็ดชั้น เจ็ดชั้นพี่น้องตอนนี้ ผมได้ยินว่าพรุ่งนี้ หรือวันจันทร์จะเทชั้นที่หกเสาชั้นที่หกเทเรียบร้อยแล้ว พื้นชั้นที่หกตอนนี้ปูเรียบร้อยหมด รอเทอย่างเดียวพอเทปูนเข้าไปมันก็จะแข็งอีกสามวันให้หลังเขาถอดแบบออกเขาก็จะใส่เสาของเพื่อที่จะรับชั้นที่เจ็ด พี่น้องกำหนดการที่ยังไม่ได้เพี้ยนเลยนะครับเดินไปด้วยความว่องไวมากแล้วก็ยังไม่ได้ผิดสูตรเลยก็คือ เดือนหน้าถ้าไม่ผิดสูตรอะไรเลยถ้าไม่มีอุปสรรคอะไรเลยเดือนเดือนจูนจบทุกอย่างครับนั่นหมายความว่าโครงสร้างของตึกเจ็ดชั้นที่สามารถที่จะรับนักเรียนได้ หนึ่งพันสองร้อย คน เพื่อเอามาให้เราดูแลเพื่อเราให้มาผลิตเอาเป็นบุคลากรเป็นเป็นเยาวชนของมุสลิมที่จะแข็งแรงทำให้มุสลิมทำให้ มุสลิมนั้นในประเทศไทยนั้นแข็งแรงมากขึ้นกว่านี้ เราจะ ดูแลนักเรียนเหล่านั้นโดยใช้ตึกที่เรากำลังสร้างอย่างน้อย หนึ่งพันสองร้อย ชีวิตจะอยู่ที่นั่น จะเรียนที่นั่นแล้วก็จะ หาความรู้เกี่ยวกับโลกอาคิเราะห์ หาความรู้เกี่ยวกับโลกดุนยาเพื่อที่ให้ชีวิตของลูกหลานของท่านนั้นเป็น คนที่ดีเป็นลูกหลานที่ดีซึ่งจะเป็นคุณประโยชน์ต่อไปกับ เขาเรียกว่า มุสลิม community นะครับเราเป็นคนส่วนน้อยในประเทศไทยถ้าเรามีเยาวชนที่แข็งแรงมีอีมานมี ติดยึดอยู่กับความความศรัทธาบนกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์การปฏิบัติตัวชัดเจนสังคมของมุสลิมจะเป็นสังคมที่แข็งแรงสิ่งที่ ที เอ็ม ที วี พยายามทำอยู่สิ่งที่มูลนิธิฮัมซะห์กำลังทำอยู่ก็ทำสิ่งเหล่านี้ให้มันเกิดขึ้นนะครับนั่นคือผมก็เล่าเรื่อยไปก็เรื่องเหล่านี้มาจากกองทุนออมทรัพย์อิสลาม ที เอ็ม ที วี ทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดล้านหกแสนณวันที่สิบ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เงินของท่านอยู่กับเราเอาไปลงทุนแล้วปีนี้เราหวังว่าเราจะปันผล ปันผลหรือรายได้ต่างๆน่าจะอยู่ที่ หกจุดห้า แต่พี่น้องมีข่าวดีอีกข่าวหนึ่ง วันเสาร์นี้ ห้าโมงเย็น ผมนัดกับ ผู้ที่สัญญาจะซื้อโรงแรม โรงแรมโมนาเพลสก็คือส่วนหนึ่งนะครับของกองทุนที่เราไปซื้อกองทุนเข้าไปซื้อไว้ก็จะขายจะมีคนมาซื้อหนึ่งร้อยห้าสิบล้านนะครับเขาสัญญาว่าจะเอาเงิน ห้าเปอร์เซ็นต์ มาให้ นะครับก็คือเจ็ดล้านห้า อีกสองเดือนให้หลังเขาจะเอามาให้อีก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็อีกอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เจ็ดจุดห้า ละอีกเจ็ดล้านห้าก็เป็นสิบห้าล้านนั่นหมายความว่าครบ สิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่เราขอไว้เราขอไว้ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ เทหมดหลังจากหกเดือน ข่าวดีสำหรับพี่น้องก็คือว่าผมจะปันผลแล้วครับ น่าจะเป็นต้นเดือนจุลายอาทิตย์แรกของจุลาย เดือนจุลายก็จะ นัดกันมารับเงินปันผลขณะนี้ให้คุณทวี สันเฮม คำนวณตัวเลขอยู่เพื่อที่จะแบ่งปันผลประโยชน์เพราะฉะนั้นพี่น้องผู้ที่วันนี้เมื่อวานนี้ก็มีเอาเงินเข้ามาลงมอดอรบะได้ปันผลไหมครับได้ครับ เราจ่ายเป็นวัน สมมุติว่าได้วันละห้าสิบสตังค์สิบวันก็ได้ห้าบาท ผู้ผมสมมติตัวเลขเอานะครับเพราะงั้นเราจ่ายเป็นวันเราไม่ได้นับเป็นเดือนเราจ่ายเป็นวันพี่น้องเอาเงินมาฝากเราสิบห้าวันเราก็คิดให้สิบห้าวันพี่น้องเอามาฝากกับเราไว้ แปดเดือนเราก็คิดจำนวนแปดเดือนคิดเป็นวันเลยแหละครับของแปดเดือนกี่วันก็นับไปแล้วก็ส, สมมุติว่าวันละห้าสิบสตางค์ร้อยวันก็เอาหนึ่งร้อยคูณเข้าไปก็คือห้าร้อยบาทนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับ กองทุนออมทรัพย์อิสลาม ที เอ็ม ที วี นะครับเราจะขายเขายังสัญญาให้เราดำเนินการรักษาเป็นโรงโรงโรงแรมมุสลิมอยู่ได้ตลอดไปนะครับจนกว่าเขาจะเอาเงินมาจ่ายหมด <coughs> และอาจจะให้เราบริหารต่อไปอันนี้เรื่องนี้ยังไม่แน่นะครับว่าจะให้เราบริหารต่อไปเปล่าแต่อย่างน้อยอีกแปดเดือนเนี่ยโรงแรมหลังนี้ยังอยู่ภายใต้การดูแลของพวกเราอยู่นะครับกองทุนออมทรัพย์อิสลาม ที เอ็ม ที วี <coughs> นั่นคือเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องโรงแรมเรื่องที่สอง เป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีสำหรับผู้ที่จะซื้อที่ดินสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าที่ดินราคาจะขึ้น จาก หนึ่งหมื่นหกพัน เป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน แล้วนะครับอันนี้เป็นข่าวไม่ดีสำหรับพี่น้องแต่เป็นข่าวดีสำหรับผู้ที่ซื้อไว้แล้วผมเล่านิดนึงนะครับพี่น้อง ที่ดินจัดสรรที่หนองจอกเนี่ย ตอนเราเริ่มโครงการเนี่ย เราตั้งไว้ที่ราคา เจ็ดพันห้าร้อย มีคนมาซื้อเราก็จัดให้เขา เจ็ดพันห้าร้อย รู้สึกว่าจะสามหรือสี่เดือนให้หลังเราก็ปรับราคาเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท อยู่ได้สักพักหนึ่งเราก็ปรับเป็น หนึ่งหมื่นหกพัน บาทอันนี้ก็ปรับตามสภาพนะครับการธุรกิจมันก็จะปรับราคาไปเรื่อยๆ ก็ วันนี้ผมบอกว่าผมขอประกาศว่าที่ดินจัดสรรร้อยกว่าไร่ที่ หนองจอกนะครับมีคนซื้อไปมากพอสมควรแล้วนะครับขณะนี้ยังมีเหลืออีกพอสมควรก็ ณวันนี้ประกาศไว้ว่าสิ้นเดือนหน้าหมายความว่าวันที่หนึ่งเดือนจุลาย จุลายก็เดือนมิถุนากรกฎากรกฎาหนึ่งกรกฎาราคาจะขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อตารางวา พี่น้องถ้าพี่น้องยังอยากจะซื้อยังต้องการซื้อที่ดินแปลงนี้ถ้าต้องการจะเซฟเงิน สองพัน บาทต่อหนึ่งตารางวานี่ต้องรีบซื้อแล้วนะครับต้องรีบสั่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันเดือนวันที่หนึ่งกรกฎาจะขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทแต่ผมดีใจกับคนที่ซื้อไว้แล้วเพราะนั่นหมายความว่าท่านเห็นกำไรแล้วนะครับท่านที่ซื้อไว้ เจ็ดพันห้าร้อย ถ้าหากณวันหนึ่งกรกฎาท่านก็เอา หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นแปดพัน ตั้งลบด้วย เจ็ดพันห้าร้อย ผมไม่ทราบว่าเท่าไหร่นั่นคือกำไรมหาศาลแล้วนะครับพี่น้องที่ซื้อที่ไว้ ตารางวาละ เจ็ดพันห้าร้อย พี่น้องได้กำไรเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับก็นี่เล่าให้ฟังแล้วก็อีกอันหนึ่งโครงการใหม่ที่จะเกิดขึ้นก็คือขณะนี้รอดูว่าสภาพที่ใช้ได้ไหมเพราะว่าขณะนี้ผังเมืองเพิ่งจะออกมาเมื่อวันที่สิบหกแล้วก็จะประกาศในราชอะไรราชานุเบกษาอะไรนั่นแหละครับก็ประมาณวันที่สิบแปดเราคงจะได้รายละเอียดทั้งหมดแต่เป้าหมายของผมก็คือต้องการขายจัดเขาเรียกว่าทาวน์โฮม สามห้องนอนสามห้องน้ำ แล้วก็บนเนื้อที่ประมาณยี่สิบบนเนื้อที่ยี่สิบตารางวาในราคาประมาณหนึ่งล้านกว่าบาทล้าน ล้านล้านกลางๆนะครับสำหรับให้กับทุกคนที่จะสามารถที่จะเข้าไปซื้อได้เพราะเข้าไปซื้อได้เนี่ยดาวแค่ หนึ่งแสนห้าพัน บาท ที่เหลือผ่อนกับธนาคารหรือถ้าจำเป็นก็ผ่อนกับ ที เอ็ม ที วี เนี่ยแหละครับผ่อนกับกองทุนออมทรัพย์อิสลาม ที เอ็ม ที วี ถ้ามันมีปัญหามากนักก็นะครับแต่ว่าแบงก์เขาเต็มใจที่จะให้กับพี่น้องทุกคนนะครับนี่คือเรื่องอยากจะเล่าให้พี่น้องฟังที่เกิดขึ้นผมมีเวลาน้อยจริงๆผมจะคงจะต้องขอเวลาให้มากกว่านี้แล้วนะครับจากอาจารย์ยูซุฟว่าจะให้ผมพูดมากกว่านี้ไหมเพราะครึ่งชั่วโมงรู้สึกว่ามันจะน้อยเกินไปแต่สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับพี่น้องก็สิ่งที่อยากจะบอกพี่น้องเชิญชวนพี่น้องก็คือว่า หนึ่ง ให้พี่น้องถ้ามีเงินฝากอยู่ในธนาคารนะครับก็ลองเอามาฝากไว้กับ ที เอ็ม ที วี มุดอเราะบะห์เพื่อการลงทุนและพี่น้องก็จะเป็นส่วนคนส่วนหนึ่งที่จะร่วมผลักดันการทำความดีเหล่านี้หรือแม้กระทั่งยาริยะห์ก็จะได้ประโยชน์นะครับในวันโลกของอาคิเราะห์โลกของการตอบแทนนะครับก็เชิญชวนพี่น้องไปงานมัสยิดสุลต่านสุไลมานชานะครับที่เขาหัวแดงก็ดูสปอตโฆษณาแล้วกันว่าวันที่เท่าไหร่ผมไม่แน่ใจว่าที่ยี่สิบสองน่าจะเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสามพี่น้องยี่สิบสอง ยี่สิบสามเชิญที่หัวเขาแดงด้วยก็สำหรับวันนี้ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ ออกไปแสวงหาริสกีบนหน้าแผ่นดินนี้ เพื่อเอาริสกีเหล่านั้น มาดูแลตัวเองครอบครัวคนใกล้ชิด สังคม แล้วก็อย่าลืมบางส่วนอย่าลืมคิดถึง ตึกเจ็ดชั้นที่นักเรียน หนึ่งพันสองร้อย คนที่โรงเรียนศาสนูปถัมภ์กำลังรอท่านอยู่นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
وين أيامنا وين وين قضيناها، راحت بغمضة عين، يا محلى ذكراها.